ใส่ออก
เหมือนว่าโจเหมือน
วันนี้ใส่หนังใส่ออกเดินทางหาด้วยทุกคน ปลาใส่ไปนะคะ
ฮะเด็ดปลาครับ
มาก็ เดี๋ยว ทางแยกแล้วเข้าไปเอาในหมู่ห้า
อ้าวใช่นะ
ครับ
โอ้สวีท ดูสิ
ทุกคนที่ซอยหมู่ห้า นี่พูดถึงซอยหมู่ห้านี่ก็ไม่เข้ามานานเนี่ยจะรู้
บ้านนั่งนั่งใต้น้ำนะ
อืม บ้านหลังนั่งเป็นจะเป็นสวนพักใช่ไหม มีต้นไม้ต้นอะไร กว้างถึงปันเนี้ยมันไม่เป็นฟุ้นเลยจะรู้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นบ้านหมาก็มันจะคุ้นเห็นไหมคะ รอบพื้นแต่จะรู้นะ
เออ ไปต่อ หมู่ห้าแกว่าแกออกไปทักพบว่า
ที่สั่งคือได้นี่ กาเอ้ยกาไม่จะมีแต่กานกพูด
อืม อืมมาพูด
นกพูดมาจะรู้
มาพูดมันตัวสีแดงใต้น้ำตาหมดหมด
เรา ที่ต่างทางไม่อะ แต่ว่ามัน ให้ไม่ดี ใส่ลง
ใต้น้ำมกไว้ทุกสี
อืม
มาถึงวันในบ้านคนนั้นว่าจะทนตามตรงนี้นะว่าตนกาวันนี้มาได้ทนตามบ้านตัวกลางไม่มี
โอ้ สิ่งนี้ไปทางไหนแล้วใส่ลงต้องไปเลยหรือว่าทางนี้
ไปทางนี้ใต้น้ำเมื่อวันนั้นเจ้าว่า
อ๋อ เองแค่น่าใส่ลงนะ ไอ้เสียแล้ว อ๋อทางเนี้ยมันจะไปเอามูได้ใส่ลงใช่ไหม
อืม ก็
มันจะไปเอาลักวัดหัวเส้นไหมอ่ะ
ไอ้โหใต้น้ำเจ็บมันมีซับเจ็บกับตายโอ้
เออ ใส่ลงมาตั้งไว้นี่กันนะ
โอ้ใต้น้ำ มาดูผม
เอ อ ที่ค่ายไก่เล็กนัวแต่จำไม่ได้เลยอยู่ตรงนี้
นั่น
พวกไล่ซอยใช่หรือ
เลย
เนี่ยไปผังงาได้ไหมนี่
อืม
วันยังไม่ถึงที่นี้เดินตามมา10 นาทีแล้ว ไอ้จำได้ไหมก็ไม่รู้แต่ว่า ไม่ถึงที่นะ ที่ไม่รู้ยกเลยไหมยกไหมอย่างนี้ ไอ้รู้แต่ว่ามาทุกทางใช่ไหมนี่
ตู้เต็มมากไปได้ได้นะ
ตักไหม
วันนั้นเก๋ลงใช่นะเว้ย
มีทางแยกมาตอนที่ใส่ลงมาหรือว่าตรงเลย ใส่ลูกจำอะไรได้ไหมอ่ะวันที่มามีบ่มีทางตอนที่มามีทางแยกไหมอ่ะ เท้าทางแยกมั้งไหมอ่ะหรือว่าไป
วันนั้นแกบอกว่าเนี่ยเงยน้ำวันเนี่ยเทศตกเทศทรายไปเลย ไม่ต้องเลี้ยวเดียวเดียว ไม่ต้องเลี้ยวเก้ทรายตลอดแต่นี้มันไม่สายไม่ใช่หนักเว้ย
อ่า
โอ้ โอ้
รักอยากพามันอยู่ตรงมาไล่รักดูใช่ไหมอะใส่ลุง
เออใช่ใช่หนักมันบ้านดินไปหมดเลย หมดเลยว่าแก
แสดงว่าใส่ลุงพ้นแล้วเนี่ย
วัวไม่มากแล้วหนึ่งใช่หนักก็มึง
แสดงว่าพ้นแล้วไปจราจรก่อนใส่ลุง ตรงนี้ไหมอ่ะเนี่ย
ไม่ใช่นะ
นั่นนี้ไหมใส่ลุงเถอะวะ ใส่ลุงล่องตอนนี้ห้าทาง
เนี่ยบ้านคนเดียวใช่น้ำ
ห้า ใส่ลุงไม่รู้เนาะ <laughs> ใส่ลุงมายิกเช็ด ยิกเช็ด ทุกอะไรกันนู้น โอ้ยตื่น <laughs> ไม่รู้อะไรแหละไม่ใช่หน้าล่องนี่มาประมาณไง
ใช่น้ำเออ
เสร็จแล้ว ได้แล้วพาใส่ลุง มาไงนี่แต่ใส่ลุงกันพามาล่อง ไม่รู้อะไรค่ะน้องตั้ง บ้านเขาว่าเย็นไหมในนี้สะอาดนะพูดถึงถังนั้นเขานะ
ใช่นะใช่ อืม
นี่แหละนั่นเขา แบบบ้านเขาถูกล่างเขาจะตัดหญ้าเจียนเลยนะจะรู้เห็นไหมนี่
อืมระยะดอกนะ
เออเขาตัดเจียนเลยเห็นไหม
มาเห็นถูกบ้านใช่
เออ ขนาดการมอง จะเหมือนยาข้างทางไม่มีนะจ๊ะลุงนะ หยุดตรวจระวังรถไฟได้ลุงตรงนี้ ระวังรถไฟ
โอ้ไปดูว่าตา
ร้อยไม่รู้ใช่ลุงก็ มันนั่นได้มาทางแยกซ้ายเนี่ยนี่ ไอ้มากลุงไปไม่ดีแต่ลุง จะมาทางนี้ มาทางนี้ก็แต่ เร็วแต่เดียว นะ แต่ว่าต้องการมา มันมีที่ได้หรือที่กว่าในนี้ ไปกันเลย มันจะมีคนฝากขี่รถมาให้หรือมันประจำมึงมันจะช่วยแต่ดูในหา ไอ้ใส่หนูไม่รู้อะไร ทำให้ยุ่งยากลำบากไปเสียนิด พัดก็ไปพัดคิด ส่วนก็มังในนี้เด้อ ออกจากหมู่ 5 นี่เอว ได้ลุงเคยขับให้ดีนะคุณนะ
นี่แต่วันนี้พอวันนี้แต่วันนี้ว่าเอาพี่คนเลยหรือว่าไม่ได้ดกคนไม่ได้
ไปซอยนู่นใส่ลุงไปแล้วไปแล้วไปซอยนู่นแล้วเล่ตี
เดี๋ยวแลใต้น้ำ เดี๋ยวแลใต้น้ำได้รถของหมด
จะได้รู้จักได้ทุกซอย
อ้าว
งั้นไม่ไปซอยนู่นเสียแล้วขนาดนั้น
ซอยนัวเลยล่ะใส่น้ำ ปั๊มไม่มีอะไรเดิม
ไม่รู้อะไรใส่ลุง นั่นนั่น แต่ผู้สมัคร เด็กที่สุด มาได้เลยนะ ผมไม่ค่อยส้มตำเดี๋ยวใส่ลงไป
ไม่ ไม่ใช่นะเอาใส่ยักษ์ใช่ตี ใช่แบบนี้ ร้อยแต่
เ
แต่ก็หนุ่มคอย
อันผมต้องมือนะครับว่า
แล้วเดียว โอ้พูดผ้าปลัดผ้าปลัด
ต้อง
จะแมว
ไอ้
นี่เหมาผ้าจะลุงนี่แม่ซื้อลูกชิ้นเหลาวะทั้งวะ
ปีเขาเรียกเนี่ยว่าคนส่งกัน